ครับสวัสดีครับสวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่านนะครับทางช่องทีเด็ดมวยไทยนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับประจำวันอังคารที่ 1 เมษายน 2568 มีมวยทำการแข่งขันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต ในศึกมวยมัน สนั่นเมือง X พอหลักบุญนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for you 24 นะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ หรือท่านใดนะครับอยากจะได้ข้อมูลมวย เด็ดๆแบบพรีเมียมก็แอดไปที่ @mt08 นะครับหรือเพิ่มเพื่อน ID Line นะครับมีแอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วย mt08 นะครับท่านจะไม่พลาด ข้อมูลมวย เด็ดๆแบบพรีเมียมนะครับวันนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะครับคู่แรกนะครับของการถ่ายทอดนะครับระหว่างเจ้า ชาติเสืออกิจเกษมอายุ14ปีสูง160เซนเป็นมวยจากจังหวัดสุรินทร์ชกมวยมาแล้ว20ครั้ง ซ้อมอยู่ที่ค่ายนออนุวัฒน์ยิมน้ำหนักปล่อยๆก็42กิโลนะครับ ฟอร์มล่าสุดของเจ้าชาติเสือก็ชนะคะแนนเจ้าเก่งกาจน้อยกวยบางคอแหลม ชนะทีโอยกที่2นะครับทวีศักดิ์ MJ ไฟพอยต์แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรสิงห์ชัยมวยหูฤทธิ์เสรีไทยคู่ชกของชาติเสือก็คือเจ้า เพชรสิงห์ชัยครับมวยหูฤทธิ์เสรีไทย14ปี160เซนเป็นมวยจากอำเภอละงูจังหวัดสตูล ชกมวยมาแล้วก็20ครั้งนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็40กิโล ซ้อมอยู่ที่ค่ายใต้เพชรบุรีนะครับจังหวัดระยองฟอร์มล่าสุดของเจ้าเพชรสิงห์ชัยก็ แพ้คะแนนเจ้าชาติเสืออกิจเกษมแพ้คะแนนกังปีน้อย สิทธิ์ทอกาลสินธุ์แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าวังไพรรถสวยจ่าเจตสายผิว คู่นี้นับความน่าจะเป็นของเกมนะครับชาติเสือเคยชนะมาแล้วนะฝีมือเตะตั้งบังโต้ปอดใหญ่ปลายแรงเดินเปิดเกมส่วนเจ้าเพชรสิงห์ชัยก็จังหวะฝีมือเตะตั้งบังโต้เข่าในไม่ลูกขวางหน้านะครับ คู่นี้นะครับ ทีเด็ดผมนะครับชอบไปที่เจ้าชาติเสือนะครับแล้วก็มาต่อที่คู่ที่2นะครับ เพลิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวง15ปี166เซนเป็นมวยจากจังหวัดเลย น้ำหนักปล่อยๆก็54ชกมาแล้วก็20กว่าครั้ง ฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนเจ้าใจแอนเจดีมวยไทยชนะคะแนนเจ้าเพชรคีรีเกียรตินิเวศแพ้คะแนนเจ้าเด่นเพชรดาบทิศบังรัก คู่ชกของเจ้าเพลิงพยัคฆ์ ก็คือเจ้าพีรชัย ศูนย์กีฬากุดฉิม18ปี162เซนเป็นมวยจากอุบล ชกมวยไปแล้วก็40กว่าครั้ง น้ำหนักปล่อยๆ49กิโล ซ้อมอยู่ที่ค่ายพอหลักบุญจังหวัดขอนแก่น ฟอร์มล่าสุดนี่ชนะโอยกที่3ซุปเปอร์บอลสอแสงชัย ชนะทีโอยกที่ 3 เขตตะวันมชกสุพรรณบุรีแล้วก็ชนะคะแนนเจ้าเพชรจัดสรรสอสัมพันธ์ คู่นี้ความน่าจะเป็นของเกมเพิงพยัคฆ์ก็ เดินได้ถอยเป็นเตะซ้ายต่อยซ้ายบูดูดันส่วนเจ้าพีรชัยก็ประเภทเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงก็ปั้มรัดฟัดตีบูดุดันช่วงหลังนี่ฟอร์มสดขึ้นมานะครับ คู่นี้นะครับทีเด็ดผมนะครับฟันธงไปที่เจ้าพีรชัยนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับ ผมลิขิตบอลมหาชัย18 ปี160 เซน เป็นมวยจากอำเภอกระสังบุรีรัมย์ ชกมวยมาแล้วก็60กว่าครั้ง น้ำหนักปล่อยๆ53 กิโลซ้อมอยู่ที่ค่ายววังพรมบอลมหาชัย จังหวัดนครปฐมฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวแพ้ทีโอยกที่4เพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์ แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้ารุ่ง 3B ก๋วยบางคอแหลม คู่ชกของเจ้าพรหมลิขิตก็คือเจ้าเพชรดำชอพิชิต20 ปี160 70 เซน เป็นมวยจากศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ชกมวยมาก็40กว่าครั้ง ซ้อมอยู่ที่ค่ายมราชภัฏสุรินทร์น้ำหนักปล่อยๆก็53กิโลนะครับ ฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนเอลุ ลูกคลองตันชนะทีโอยกที่3เจ้า หัวใจสิงห์เกียรติตะวันชัยแล้วก็มาแพ้ทีโอยกที่3สิงห์พิชัยวีเคเขาใหญ่ คู่นี้ความน่าจะเป็นของเกม ผมลิขิตก็ประเภทจังหวะฝีมือดักเตะดักแทงเข่าในมีลูกขวางหน้าฟันศอก เพชรดำก็ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายทางมวยน่าจะไปก่อน แต่ว่าความสดความห้าวตอนนี้อยู่ที่เจ้าพรหมลิขิต อาวุธจะหลากหลายกว่านะครับคู่นี้นะครับทีเด็ดฟันธงชอบไปที่เจ้า พรหมลิขิตนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับคู่ที่4รอบแรก เพชรสองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์37 ปี172 เซนเป็นมวยจากจังหวัดสงขลาชกมวยก็100กว่าครั้ง น้ำหนักปล่อยๆก็61กิโล ฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนชูชัย เดชสิงห์ใต้ ชนะคะแนนเจ้าฉายตะวันบุรณามวยไทยชนะคะแนนแอนเดียบุรณามวยไทย คู่ชกของเจ้าเพชรสองคม ก็ชูชัยเดชสิงห์ใต้20 ปี177 เซน เป็นมวยจากจังหวัดชุมพร ชกมวยก็มาแล้ว 50-60 ครั้ง น้ำหนักปล่อยๆ63 กิโลซ้อมอยู่ที่ค่ายอันสุขุมวิท ฟอร์มล่าสุดนี่พลิกแพ้คะแนนเจ้าเพชรสองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์ ชนะโยยกที่3ชูธงเกียรติชัดชัย แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าแดเนียลซีกมวยไทย คู่นี้นะความน่าจะเป็นของเกมเพชรสองคมก็จังหวะฝีมือเก๋าแต่ตั้งบังโต้2ยก3ยกไม่ค่อยออกอาวุธวันนั้นมาพิจารณายก4ออกมายก4เป็นรองประมาณ11ไล่แขนจับนายยัดไส้ ชนะคะแนนไปนะครับ ส่วนชูชัยก็เป็นมวยรุ่นน้องรุ่นหลานจังหวะฝีมือเตะตั้งเมืองโต้ทางมวยนี่ไปก่อนแน่ ไปปลายก็ลุ้นเอานะครับคู่นี้นะครับ ทีเด็ดฟันธงนะผมชอบ เพชรสองคมไปปลายนะครับจะชนะคะแนนเจ้าชูชัยเดชสิงห์ใต้นะครับ อย่าลืมนะครับ เอาปากกามาวงไว้เลยนะมาจดไว้เลยนะครับทีเด็ดติดดาวผมนะครับ คู่แรกนะครับชอบที่เจ้าชาติเสือคู่ที่สองนี่ชอบที่เจ้า พีรชัยคู่ที่สามชอบพรหมลิขิตแล้วก็คู่ที่สี่ชอบที่เจ้าเพชรสองคมนะครับ อย่าลืมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยล่วงหน้านะครับ คู่มวยอาจมีเปลี่ยนมีมวยถอนได้นะครับถ้ามีมวยเปลี่ยนมวยถอนผมก็จะอัปเดตไปทางช่องทีเด็ดมวยไทยนะครับเพียงท่านแอดไลน์ไปที่ @mt08 นะครับหรือเพิ่มเพื่อนนะครับ ID Line นะมีแอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วย mt08 นะครับท่านจะไม่พลาด การอัปเดตหรือทีเด็ดของเรานะครับวันนี้ก็เสร็จสิ้นมาที่เรียบร้อยแล้วครับจากลาไปเลยครับสวัสดีครับ